สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฏฐวรรษ ตรีวัฒนชัยกุล ชั้นป สองทับสาม เลขที่ หก วันนี้ผมจะมาอ่านพาทีบทที่ เจ็ด เรื่องนักคิดสมองใส ภูผาและน้ำใสมีเพื่อนที่สนิทกันมาก คือพี่ส้มป่อย โหม่ง และน้องข้าวเม่า เพราะบ้านของแต่ละคนอยู่ใกล้ๆกัน ถ้าวันไหนไม่ไปโรงเรียน หลังจากช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านแล้ว ก็จะไปเล่นหรืออ่านหนังสือที่บ้านของแต่ละคนผลัดเปลี่ยนกันไป เช้าวันนี้ ทุกคนมาบ้านพี่ส้มป่อย วางแผนกันว่า หลังจากดูโทรทัศน์รายการเด็กสมองใสหัวใจนักคิด แล้วจะลงไปเล่นโยนห่วงที่หน้าบ้าน แต่ยังไม่ทันได้ลงไปเล่นฝนก็ตกลงมาสู้ใหญ่ ครู่เดียวก็หยุด แสงแดดแผดจ้าทันที ขอบคุณครับ